ผมคืออาจารย์นักเรียนเชิญไปนั่ง
โอเคครับ วันนี้จะให้มาดูอะไรครับ วันนี้เรามาที่ไหนกันครับ
สนามวิ่ง
สนามวิ่งที่ไหนครับเนี่ย
ม.รังสิต
มอรังสิตอากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สบายมากเลยครับ
หืม
เดี๋ยวคุณครูจะไปสอนอันนี้นะคะ โอ้โหคุณครูเจ็บไม้ก่อน
เราต้องเก็บขยะใช่ไหมลูก
ใช่ครับรู้จักการเก็บขยะครับ
ครับ เพื่ออะไรครับทำไมลูกต้องเก็บด้วยครับ
มันจะได้คนสะอาด
อ๋อ มันจะได้สะอาดใช่ไหมครับ เวลา คนเดินผ่านไปมาแล้วก็ ดูให้ สวยงามใช่ไหมครับ เก่งมากเลย
ไม่ใช่ขยะ
ใส่ได้ลูก ขยะนั่นแหละ
เฮ้ย
ครับ เก็บเลยลูก เก่งมากเลยอ่ะ ไป ภารกิจวันนี้ทำอะไรครับ
ผมเจออีกแล้วครับ
ครับ ไม่ต้องแจะนี้เยอะก็ได้ครับ ลูกเอาไปทิ้งก่อน เอาตรงนี้ไปทิ้งเสร็จแล้วเราค่อยไปล้างมือ ลูกรู้ใช่ไหมที่ล้างมือตรงไหน
นั่ง เราเขาก็ปิด
ปิดเหรอครับ ไม่เป็นไรเรามีที่ล้างมืออยู่ ก๊อกตรงนี้ก็มีครับค่ะ ภารกิจวันนี้เราทำอะไรบ้างครับ
ยังไม่หมดนะครับการเก็บขยะเสร็จแล้วอันที่สองครับ
ค่ะ
ตามครูมา นักเรียนช่วยครูเก็บใบไม้หน่อยได้ไหมครับ
ทำอะไรครับ
ตามครูมานะ
ทำอะไรครับ วันนี้จะทำอะไรเนี่ย คุณจะไปถอนหญ้าของที่มหาลัยเขาไม่ได้นะครับ คุณโดนปรับนะครับ
นักเรียนครับ มายากลนะข้างในมือครูมีอะไร โอมเทพเจ้าค่ะ
อะไรอะครับ มันก็คือหญ้าครับ
ตามมาครับ ผมเอาก้อนหินเล็กไปก่อน
ไม่ต้องไปวางที่โต๊ะเขาเลยนะคะ เพราะมันสกปรกมาก
นี่ครับ อุ้ย
อุ้ยหลบเลยลูกมาลูก มาครับ มันน่ากลัวมากเลยนะคะ
นี่มันโปเกมอนหรือครับเนี่ย
ค่ะ
นะ กูก็ดี
โอ้โห ดีไหมลูกอย่างนี้ดีไหมครับ
ไม่ดีเราต้องเก็บไปทิ้ง
ไม่ต้องเก็บลูก ไม่ต้องเก็บ มีปากอยู่เขา ไม่เอาไม่เอา ไปล้างมือ ไปเราไปล้างมือเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ได้นะครับ ลูกนี่สกปรกแล้วเห็นไหม เก็บ ลูกเก็บครับ ลูกมาเก็บก่อน
นั่นไงครับ
เดี๋ยวกล้องวงจรดู ไปเร็ว
ผมเจอขยะแล้วครับ
ไม่ ลูกไปล้างมือก่อน เมื่อกี้จับก้นบุหรี่ทำไม
น่าครับขยะ
แล้วก็ตามหม่ามีมาล้างมือ
ก็คือ
โอเคครับ เก่งมากไปแล้วก็ไปล้างมือครับ ลูกมานี่ลูก
อะไร
ไปล้างมือครับ
ล้างมือตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
ไหนครับ
อันนี้คุณเป็นเจ้าของมอรังสิตหรือเปล่าคะเนี่ย ผู้บริหารหรือเปล่าครับทำไมคุณรู้ไปหมดเลยเนี่ย คุณรู้ได้ไงอะครับ มีก๊อกล้างมือเหรอครับ เข้าไปได้เหรอ เข้าไม่ได้มั้งลูก เข้าไม่ได้แล้ว ไอ้เขาปิดลูก
ห้องน้ำมันไหน
ลองเปิดนี้เปิดได้ไหมล่ะ เขาปิดเห็นไหมมาเร็ว
แล้วจะไปล้างมือไหนกันเนี่ย
เออไม่เป็นไรไป
ไม่เป็นไร
เราไปล้างตรงนู้นก็ได้ น่าจะมีที่ล้างมือให้เรา
ล้างแต่น้ำพุไม่แล้วเอามือจุ่มเข้าไปอ่ะ
โอ้ไม่ เรามีน้ำอยู่ เราเอาน้ำมาอยู่ครับ
ไม่ได้ นักเรียนคุณครูจะ คุณครูตกใจ
ตกใจอะไรคะ
นักเรียนครับช่วยคุณครูหาเศษกระดาษเลยนะคะ
เอาทำอะไรครับ อย่าจับไปมั่วครับ
เอาไป
ไม่เอาแล้วครับ ไป ล้างมือก่อน
อันนี้นะครับต้องเอาทิ้งไว้ตรงไหนครับ
เอ้ยกระดาษทิชชู่ อี จับไปทั่วต้องเอาไม้เอาครีมอะไรมานะลูก มาคีบ จับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าน้องไม่รักษาความสะอาดนะครับ แต่ว่ามันเป็นกระดาษทิชชู่นะคะ คุณแม่ก็เลยไม่อยากให้จับ ต้องหา
รู้ไหมครับ อันนี้
ไม้กวาดมากวาดหรือว่าที่คีบขยะนะครับ เอาไม่เอาทิ้งเลยลูกไป เราไปล้างมือก่อน เอาทิ้งข้างๆสิลูก หนูจับแล้วอ่ะ หนูก็ต้องเอาทิ้งข้างๆ โอเคครับ ไป เราไปหาที่ล้างมือก่อน
น้องต้องบอก
ลูกต้องเอามือไว้นะ อย่าไปจับสิ่งอื่นแล้วนะครับ เด็กนะคะ ต้อง สะอาดให้ไว้
ปฏิบัติ
ใช่ ต้องสะอาดนะคะ เพราะเด็ก
รักษาตัวเอง
ภูมิคุ้มกันเขายังไม่ค่อยมีเหมือนผู้ใหญ่เรา
รักษาตัวเอง รักษาตัวเอง
ใช่ครับลูก
รักษาความสะอาด รักษาความสะอาด
เราต้องไปหาที่ล้างมือด่วนเลยลูก
หรือว่าตรงนู้นครับ
ตรงไหนอะครับ
ไปล้างตรงบ่อน้ำพุก็ได้นะคะ
โอเคครับ ตรงนู้นเหรอ
ใช่ครับเอามือจุ่มเข้าไปแล้วก็ล้างไม่งั้นปากมันยังไม่ฉกหรอครับ
ปลาอะไรอะครับ
ตามผมมา เดี๋ยวคุณครูนะ เดี๋ยวคุณครูพาไปเสร็จเดี๋ยวคุณครูพาไปดูปลา
ปลาอะไรอะครับ
หนูก็รู้เองครับ แล้วจะได้รู้สึกอ่ะ
เขารู้สึกด้วยเหรอครับ
ปลาที่เนี่ยมันโหดร้ายมาก
เหรอเพราะอะไรถึงโหดร้ายครับปลาที่มันแตกต่างจากปลาที่อื่นยังไงครับ
ก็ปลา มันมีปลาอันนี้นะคะ ปลาเข็ม
อือฮึ
ปลาคาร์ฟ
ค่ะ เออนี่ปลาสุภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเลยเรียกว่าปลาคาร์ฟโอเค
นักเรียนเก่งมาก ให้ดึงดาว
โอเคครับ
เก่งมาก
ครับ เอาไปล้างตรงน้ำพุตรงนู้นดีกว่าไหมครับครับ
นักเรียนครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อะไรครับ
พูดตามนะคะ
ครับ
ไฟ
ไฟ
ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืน นี่ครับ ไม่ต้องก้มดู
อันนี้ท่อนะครับก็คือท่อ ระบายน้ำ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้ก็ครับก็คือเชือกเป็นระบายน้ำ
อ๋อ
ห้ามเอาสิ่งของเข้าไปในนี้ถ้าสิ่งของเข้าไปน้ำมันจะตัน
อ๋อโอเคครับไปล้างมือ แล้วไงต่อครับ ก็จะล้างได้เหรอครับตรงนั้นน่ะ
ท่อใหญ่นะครับห้ามเปิดนะครับ
ครับ
ถ้าเปิดมาแล้วอาจไม่มีผู้ปกครองอาจจะกิ้งไป
โอเคครับเอาคุณมาเหยียบตรงนี้ดีกว่าครับอย่าเหยียบตรงนั้นเดี๋ยวยุบลงไปนะครับ
ผมเหยียบได้
เนี่ยเราดูสาวๆเอ้ยดูพี่ๆเขาทำอะไรต้องเดินไปดูพี่ๆเขาไหมครับตรงนู้นครับตรงนู้นเนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอานะครับ
นี่เขาไม่เอา
ระวังรถนะครับ อาจจะล้างมือได้เหรอครับตรงนั้น
ครับ น่าจะได้
อ๋อแต่เดินไปล้างตรงนู้นดีกว่าครับมุมนู้นอ่ะ คุณขึ้นข้างบนตรงนี้ได้ค่ะ ลงได้ไหมครับ
นักเรียนห้ามกระโดดลงนะครับน้ำลึกมากถ้ากระโดดลงไปนู่นลง
โอเคครับ อ๋อ
ว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะ
อ๋อครับ
ลงจะพาไปดูปลานะคะ
ครับ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาตรงนี้ล้างได้ไหมครับน่าจะล้างได้นะครับตรงนี้โอเค
อุ้ยมีปลาด้วยลูก
อ่ะอ๋อมีปลาเอาคุณลง อันนั้นตัวนี้มือกวักกวักกวัก
ไม่เอา
มีปลาได้อะครับทำไมอะครับ
มันเดี๋ยวมันกัด
อ่ะแล้วคุณจะล้างมือตรงไหนอะครับ ไม่มีที่ไปแล้วไม่ไปแล้วครับระวังครับระวัง จะล้างไหมครับ
นั่นไงนั่นไงครับ อุ้ยนี่นี่นี่มีปลาสีส้มนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่า สังเกตนะครับอุ้ยปลาเขาเรียกว่าปูตามูกูนะคะ
ครับ
วิ
fish โอเคครับ
อันนี้ก็คือท่อแบบใส่น้ำ
ครับ
แล้วก็อุ้ยลูกปลาภาษาอังกฤษว่าอะไรที่พูดอะ อะไร
ดัก ใช่ไหมครับ
อ่ะ ฟิต
ฟิต
เนี่ยพูดไปข้างทาง
ฟิตเนสนี่เหรอครับ
วิ
ฟิต
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปไหว้นี้
ครับ
ไหว้เจ้าปลาไหว้เจ้าปลา
ครับครับเอาก้มล้างมือหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรล้างมือนิดนึงได้ไหมครับ
โอ้ยปลา ล้างคุณครูมันก็ล้างมาตรงนั้นปลามันเขาไม่ไปตรงนั้นค่ะ
มันไม่มีที่ล้างนะครับ
ล้างได้ครับ ตรงนี้ปลา รู้ไหมครับทำไมปลามันไม่ชอบมาตรงนี้
เพราะอะไรอะครับ
น้ำพุมันจะปลาเนี่ยมันจะทำให้เป็น
เป็นอะไรอะครับ
นี่ครับปลาอยู่
โอเคครับ
นี่ล้างบ่อนี้เวลามันมีปลา
โอ้มันคนสกปรกอะ เอาก้มลงก้มนะอะนั่งลง
มีปลาไหม
ไม่มีอะครับ อืม อืม
เรือครับ
โอเคค่ะ
คุณครูจะ รอเขาจะ
โอเคครับ เดินไปไหนต่อเดี๋ยวพี่เขาถ่ายรูปอยู่ บายครับคุณครูจะเดินไปไหนไม่ต้องหรอกครับคุณครูเดินไปล้างมือที่ป๊าป๊าก่อนได้ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
ล้างอีกนิดนึง เพราะคุณครูไปจับสิ่งสกปรกมาเมื่อกี้ ระวังรถนะครับ ระวังรถนะครับระวังรถครับระวังรถ คุณเป็นผู้บริหารเลยครับ ผู้บริอุ้ยระวังรถถอยนะครับ ผู้บริหารต้องโบกรถได้ด้วยเหรอครับ คุณเป็นผู้บริหารนะครับ แล้วคุณก็ต้องโบกรถเหรอครับ
เจ้าแม่กวนอิน
ว่าอะไรนะครับแป๊บนึง
เจ้าแม่กวนอินครับ
พูดชัดๆครับผมฟัง
เจ้าแม่กวนอินครับ
ครับ อันนี้มหาลัยของคุณเหรอครับผู้บริหาร
ไหว้ครับ
ครับ
วิธีการไหว้คุณไหว้เป็นไหมครับ
ใส่รองเท้าผู้บริหารหลุดลงแล้วครับ มัดเป็นไหมครับ
ไม่เป็นครับ
โอ้โหโอ้โหมัดอย่างนั้นไม่ได้ครับเอาคุณถือกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมัดให้ครับ ครับ
วิธีการวาดต้องวาดแบบนี้นะคะ นักเรียนมาไหว้โอ้
ไม่เป็นไรครับผมเคารพได้ครับไป
พูดถึง อันนี้คือสวนของแม่เจ้าแม่กวนอิมอุ้ยใครทิ้งบ้าคนไว้ครับเนี่ย
ไหนครับดีไหมครับอย่างนี้ทิ้งอย่างนี้นิสัยได้นิสัยดีไหมครับ ผู้บริหารปลื้มไหมแบบนี้ ไม่ปลื้มแล้วเราต้องทำไงดีครับ
อ๋อผมรู้แล้วหรือว่าเขาจะให้ปลากิน
อ๋ออาจจะใช่อาจจะมีเหตุผล
แต่ว่าปลา
แต่ลงแต่ที่ทิ้งลงทั้งฝั่งนี้เลยเหรอครับ
โอ้โหตัวนี้ใกล้กว่าเยอะ
ทิ้งลงทั้งฝั่งนี้ดีไหมครับไม่ดี
ปลาคอมมันจะเสีย
อ๋อ อย่างนี้ผู้บริหารจะต้องทำยังไงอะครับจะต้องลงโทษยังไงอะครับกับคนที่ทิ้งอย่างนี้อะครับ
ทำให้ ลงโทษให้นอนบริหาร120 วัน
เหรอนอนที่ไหนอะครับ
นอนที่นี่
อ๋อ เอาไม่ต้องลงไม่ได้ครับเดี๋ยวตกน้ำครับไป
นี่ที่ใส่ไม่ดีอ่ะ
ค่ะไม่เป็นไรลูกไม่ต้องว่าเขา
อุ้ย
เขา
พึ่ง
โอเคดูพี่ๆเขาทำคนไหนสวยครับชี้ให้ดูหน่อยครับ มีคนสวยไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอครับ ไป
ถูก มานี่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพามานี่นะครับ
ไปต่อไปไหนต่อครับ ผมละเหี่ยใจกับคุณจังเลยครับ
นักเรียนดูคุณครู ดูนาฬิกานะ อุ้ย กี่โมงแล้วเนี่ยบ่ายโมงแล้ว
แล้วยังไงครับหลบนะคะ
ผมจะพาไปกินข้าว
พากินข้าวที่ไหนอะคะ
โอ้ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับ
ไป Come on please go home กลับบ้านดีกว่าไป
ไม่ใช่ครับบ่ายเที่ยงต้องกินข้าวครับ
โอ้ผมไม่ใช่ควายนะให้ผมกินหญ้าเนี่ย <laughs> ผมไปแล้วนะครับผมจะกลับไปหาคุณพ่อแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาจะเรียกหนู